เข้ามานะครับพี่พี่นะ นักบินอวกาศรีบหน่อยนะ เหลือหนึ่ง โอ้ เหลือเจ็ดสิบตัวสุดท้าย เพราะว่าเกมให้แค่สามร้อยตัวสำหรับงานลิขสิทธิ์ของแท้ใครซื้อสองตัวลด สองเปอร์เซ็นต์ ซื้อสามตัวลด สามเปอร์เซ็นต์ ปรับหมุนทิศทางลมได้สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้แถมสายชาร์จแถมสายคล้องคอไปให้เด็กๆสามารถใช้งานได้ไม่หนักคอรุ่นนี้หนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเบามากๆเป็นรุ่นที่เบาที่สุดแต่เบาแต่ไม่กองแกงนะ แล้วก็คือน้องมีน้ำหนักประมาณหนึ่งแต่ไม่กองแกงตรงนี้การเด็กเอานิ้วจิ้มเอานิ้วแหย่เรียบร้อยปรับหมุนทิศทางลมได้สามร้อยหกสิบองศาใครเปิดลมเบอร์สามตลอดนะครับอยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงกว่าใครเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองอยู่ได้ตั้งแต่สองถึงเจ็ดชั่วโมงนะครับรีบกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางใครซื้อสองตัวส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วงานลิขสิทธิ์ของแท้ใช้งานดีกว่าของปลอมอยู่แล้วครับพี่นะใช้งานดีกว่าของปลอมวันนี้ใครอยากได้รีบกดในตะกร้าเหลืออีกแค่ หกสิบตัวสุดท้ายโอ้แรงมากนะ นักบินอวกาศไปไวมากหกสิบตัวสุดท้ายสำหรับราคาโปรโมชั่นสำหรับงานลิขสิทธิ์ของแท้กดในตะกร้าเข้ามาได้เลยนะครับ สีดำหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่พี่นะตอนนี้สีขาวราคาโปรโมชั่นก็ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับถ้าสินค้าหมดรอบนี้พี่มี่ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์สำหรับงาน